คนส่วนใหญ่ลดความอ้วนล้มเหลวเพราะไม่รู้เรื่องนี้ หลายคนมักใช้คำว่าวินัยเป็นข้ออ้าง บอกว่าฉันเนี่ยไม่มีเวลาออกกำลังกาย และไม่สามารถห้ามให้ตัวเองเนี่ยไม่ทานอาหารที่ชอบได้ จึงทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลดความอ้วนได้สำเร็จ เพราะไอ้คำว่าฉันเป็นคนไม่มีวินัยเอาซะเลย ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นอยู่ หมอเฟิร์นอยากให้คุณลืมมันไปได้เลย เพราะเมื่อก่อนหมอเฟิร์นเองก็เป็นคนนั้น เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าการมีวินัยคือการทำแต่สิ่งที่ดีๆ เช่น มีวินัยในการอ่านหนังสือ มีวินัยในการออกกำลังกาย มีวินัยในการรับประทานอาหารดีๆ มีวินัยในการตื่นเช้า มีวินัยในเรื่องของเวลา แต่จริงๆแล้วคำว่าวินัยเนี่ยมันสามารถใช้กับเรื่องแย่ๆได้ด้วยนะ ให้คุณลองคิดตามแบบนี้ จริงหรือไม่ที่คนอ้วนส่วนใหญ่สามารถรับประทานอาหารหรือขนมจุกจิกตลอดทั้งวัน ทั้งๆที่เขาไม่มีความรู้สึกหิว สะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นไขมันส่วนเกิน สิบ โลถึง ยี่สิบ โล แล้วจริงหรือไม่ที่คนขี้เกียจสามารถมีวินัยเลื่อนนาฬิกาปลุกทุกเช้าได้อย่างแม่นยำเป๊ะๆทุกครั้งอย่างไม่มีผิดพลาด แล้วจริงไหมที่บางคนที่ติดพนันสามารถฝ่าฟันอุปสรรคคำนินทาคำคอรหาหลายอย่างเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไปเล่นพนันต่อ คุณเห็นอะไรไหมว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยอย่างมากเลยนะ อยู่แค่ว่าคุณเนี่ยจะใช้มันไปในทางไหนเท่านั้นเอง หมอเฟิร์นเนี่ยอยากให้คุณลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดเดียวใช้มันไปในทางที่ดี อย่างเช่น รับประทานผักผลไม้ทุกวันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ตื่นเช้า เป็นคนตรงเวลา เน้นทานโปรตีนเยอะๆ คาร์โบไฮเดรตน้อยๆ คุณก็จะไม่หิวจุกจิกระหว่างวันแล้ว วิธีนี้ง่ายมากๆ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูกันนะ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคน